สวัสดีตอนเช้าๆที่แม่กำปองอีกคืนนึงนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคะ
สวัสดีค่รับ สวัสดีครับ เอาฝรั่งมาทำไมจะไม่พูดกับเขาเหรอ
ก็ ไหน <laughs> ไปแล้ว
กำลังเซ็ตกล้องอยู่เซ็ตระบบให้น้องฝ้ายหน่อย
ค่ะ ตื่นเช้าวันนี้ก็อากาศเย็นมากเลยนะลุงเด่น ตอนนี้17แล้วค่ะ เมื่อเช้าเรา
จะ10 โมงแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ลงจากรถเลยครับหนาว
<laughs> เช้าตื่นมาประมาณ13-14องศานะคะ
อันนี้คืออุณหภูมิที่อยู่ในรถนะแต่ณอุณหภูมิที่อยู่นอกรถ
ค่ะ
มันก็กิ
อื ม
นชา
ลุงเด่นก็ต้มช้างแต่เช้าๆเลยค่ะตื่นมา
กินชาร้อน
ค่ะ ที่จริงแล้วว่าจะไปเดินดูบรรยากาศตั้งแต่เช้าๆนะคะ ไปไม่ได้
แต่มีนักท่องเที่ยว เขา
เขาเดินค่ะเขาเดินอ
ตื่นแต่เช้าเลยนะเขาตื่นเช้ากว่าเราเยอะ
อกกำลังกายเดินอะไรบ้าง
คนบางทีเขามาจากกรุงเทพกรุงไทยเขา มาจากกรุงเทพกรุงไทยเขาก็อาจจะรู้สึก เขาเรียกว่าอะไร
อยากสัมผัสบรรยากาศหนาว
แต่ของเราอยู่กับความหนาวมาตลอดอยู่แล้วเราอยู่เชียงรายเนาะ
ๆค่ะ
นะครับ โอ้มีวัดเก่าเดี๋ยวไปไหว้พระก่อนจะไปเที่ยวแถวนี้ดูเนี่ยวัด
ค่ะ เมื่อเช้าน้องฝ้ายเดินไปตรงนั้นนะคะ
ข้างหลังวัดนี่เป็นน้ำนะครับ
ข้าง ค่ะ วัดแบบโอ้ Amazing มากเลย
ไปเดี๋ยวไปเที่ยววัดกันดีกว่า
ค่ะ
คืนนี้เราจอดรถนอนที่พิพิธภัณฑ์ คน ป่าเมี่ยงมาเที่ยวหน่อยดิไหนๆก็มาแล้ว
ค่ะ
เที่ยวพิพิธภัณฑ์เขาหน่อยสิ
พาลุงเด่นเข้าไปเลยค่ะถอดรองเท้าด้วยนะ อะไร
ตรงนี้ประมาณนี้นะเดี๋ยวดู
อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ
มันเป็นวิถีชีวิตนะลองเข้าดู
ก็จะเป็น ขนบธรรมเนียม
คน
ทำให้ดูเนาะว่า เป็นยังไง
ดู
อืม อันนี้การมัดเมี่ยงการมัดอะไร
วิถีชีวิตเมื่อก่อน
ค่ะนี่ก็จะเป็น
โอ้สมัยเมื่อก่อนที่ก็อยู่กันอย่างนี้จริงนะนี่เธอดูนี่กล
อะไรเหรอ
มน้ำมันเคยใช้ไหม
โอ้ย้อนแสงค่ะ
พี่ยังเคยใช้อยู่นะ
ตะเกียงเหรอ
ตะเกียงน้ำมัน
อ่า
ตะเกียงน้ำมันก๊าซสมัยเมื่อก่อนเป็นน้ำมันก๊าซ
ทุกวันนี้เป็นแก๊สแล้วเนาะที่เราซื้อมา
เมื่อก่อน
<laughs>
ย่ายายอ่ะอุ้ยอ่ะยังใจตรงนี้อยู่เลย
อ่าอันนี้น่าจะเป็นสำหรับของคนที่บ้านที่เขาแบบรวยๆนะเนี่ยแบบขาตั้งดีเลยเนี่ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่หน่อยนะ มีวิถีชีวิตคน
<laughs> อันนี้อะไรเนี่ย
ตาช่างอันนี้ที่ไปเชียงตุงใช้ตาช่างอย่างนี้มั้งนี่น่าจะเป็นตาช่างเนาะ
อ๋อ
ตอกมัดเมี่ยงกิโลช่างเมี่ยงเงินกิโลช่างกิโลเป็นที่ถ้าไปเชียงตุงเขายังใช้ตัวนี้อยู่นะ
อืมยังมีให้เห็นอยู่ใช่ไหมคะ
มีเห็นอยู่โมนี่อะไรเนี่ย
อันนี้ถังเก็บข้าวหรือเปล่า
แตะหนึ่งเมี่ยง
อืมแต่นี่
เมี่ยงนี่คือ มันก็เป็นคล้ายๆกับใบชนิดหนึ่งคล้ายๆกับชาคนเหนือนิยมเอามาอมเมี่ยงแต่ทางอีสานเนี่ยจะไม่รู้จักแต่ถ้าคนเหนือเนี่ยจะ คนเฒ่าคนแก่คนโบราณโบราณเนี่ย จะอมเมี่ยง
อ่าคนอีส
ที่เคยเห็นโรงเรียนอมเป็นบางครั้งอย่างนั้นที่เป็นใบเมี่ยง
อ่า
เนี่ยก็คือวิธีการเก็บรักษาการทำเมี่ยงออกมาก็จะเป็นอย่างนี้
คนอีสานก็จะเคี้ยวหมาก
คนเหนือก็เคี้ยวหมากเหมือนกัน
เคี้ยวอยู่ใช่ไหมคะ
แต่บางคนเขาก็กินเมี่ยง
อืมนี่ก็จะเป็นแบบสไตล์
ก๋ วยใส่เมี่ยง
สไตล์ของยุคสมัยนั้นเนาะ
โอ้นี่ไงนี่โบราณมากเลยนะ
อะไรเนี่ย
คือ ที่หมู่บ้านนี่ทำไมมันอยู่ไกลอย่างเงี้ยเพราะที่นี่เขาปลูกเมี่ยงพูดง่ายๆเหอะเขาก็เลยมาอยู่ที่นี่กันที่เราเป็นอย่างนี้นะ
อื
เนาะ
ม
ชุมชนที่นี่เขาคือเขาขายเมี่ยงอ่ะ
ไม่แน่ใจ ก็โอเคไปไหว้พระกันนะคะ ก็ให้เห็นอันนี้น่าจะเป็นขันโตก นะ
เป็นอุปกรณ์ในการทำเมี่ยงกันแหละ
หายากนะหาดูยากแล้วทุกวันเนี้ย
นี่ไงนี่คือนี่เมี่ยงนี่แหละ
อะไรนี่เหรอ
เนี่ยคือเมี่ยงดูใกล้ๆ
ย้อนแสงหน่อย
เดี๋ยวมาอย่างนี้ อันนี้ไหนึ่งเมี่ยง เนี่ย ผลปลาเมี่ยง
นี่
กินมันก็จะมีคาเฟอีนหน่อยๆมันก็เหมือนเรากินชา
เหมือนบางคนสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใส่รองเท้ากันแล้วไปไหว้พระกันค่ะ
ไป ตอนเช้าๆนะครับถ้าใคร มาอยู่โซนเนี้ยใครจะขับรถขึ้นไปใครจะไปเที่ยวอะไรนะ กิวฟินนะครับใจแอนไปอู่สาชงเนี่ยเขาจะมาขึ้นรถกันที่นี่แหละ เมื่อเช้ารถ7 โมงนี่รถพี่เขาจอดเต็มนี่เลย
อ๋อนักท่องเที่ยวไปดู
ไปดู อะไรฟินๆนั่นแหละกิวฟิน
มันก็จะมีอะไรบ้านใจแอนเหรอคะ
นี่ข้างหลังวัดนี่คือน้ำนะครับเรามานอนที่นี่สะดวกสบาย camper van จอดนอนเพราะว่ามีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ เมื่อคืนก็แถวนี้ก็น่าจอดอะ แต่เรา จอดข้างฝั่งนู้นแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโหวิหารนี่ กี่ปีแล้วคิดดูสภาพหน่อย100 กว่าปีแล้วมั้งเนี่ยเนาะ
ข้างบนก็เป็นยังเป็นกำแพงวัดอยู่
โบราณมากเลยเห็นไหม โอ้สวยมากสถาปัตยกรรม วิหารเก่าแก่มากเลย ดูหลังคาเดี๋ยวมันหนาวหรือเปล่าครับหลังคาคือหลังคาของ วิหารถึงเป็นอย่างนี้เดี๋ยวนะ นี่คือหลังคาของวิหารครับ
เป็นกล้วยไม้
มันเป็นกล้วยไม้เนาะเก่าแก่มาก พระเถอะ
พาไปดู
นั่น <laughs> หิงแดดก็ป่อ หิงแดดเนาะ หิงแดด
หนาวจะอี้ตลอดเลยกะเจ้า
หนาวอีกเป็น
อากาศหนาว
หนาวช่วงเจ้านี่ใจ
เจ้าหนาวช่วงเจ้าบ่ได้
อ๋อ ครับ
กลางคืนก็หนาวอยู่
กลางคืนกันหนาวหนาวหมดปีเนาะ
หนาวแต่นะ
หนาวกูปีอะ
หนาว
อ๋อ
หนาวทุกปี
ครับ เดี๋ยวไปดูหน่อยโอ้ วิหารเก่าแก่มากครับพี่น้องดู เข้าไปไหว้พระได้ครับนะปอนเนาะ
ครับได้ละ
นี่ครับวิหาร กรุณาถอดเกิบ นี่ครับ
โอ้ขออนุญาตเข้าไปไหว้พระหน่อยนะ
โอ้คลาสสิกนะ คลาสสิกครับ
โอ้โบราณเยอะเลยลุงเด่น
ฮะ โอ้นี่ ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆกันนะครับเนาะก็บ้านเป็นกำปองบ้านไม่ใหญ่ก็ แบบดูมีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์ครับมีสถาปัตยกรรมที่โอเคมาก โอ้ย
มีระฆังด้วย มีระฆัง
เอาใส่งัวใส่ควาย เอาใส่วัวเวลาปล่อยวัวตามป่า
อ๋อ
อ่ะตัวเก็บกล้องมา
ลุงเด่นก็จะทำบุญด้วยสักนิดสักหน่อย ค่ะ ช่วยค่าน้ำค่าไฟเนาะ เป็นตู้ บริจาค
อะไรนี่ พัฒนาวัด
ไม่หลวง
ไหนหนึ่งครับไหนนี่กะ
เนี่ย
อ๋อในหลวงครับ
ครับ
อุ้ยมีตู้มีบ้านผ้าอยู่จักกี่ตนครับนี่
หกศูนย์
หกตนอ๋อมีผ้าอยู่หกตนเนาะ อุ้ยคนบ้านนี่เลยก่อ
คนบ้านเนี้ย
อ๋อเกิดอยู่นี่เลยกะ
เกิดที่เนี้ย
โอ้ <laughs> บ้านอยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงนี้แถวๆเนี้ยเนาะ
บ้านอยู่ลุ่มวัดนี่
อ๋อ
มัน
โอ้
อยู่เพ่ก็ว่าแล้วง่าย
ครับ
เยอะแยะเลย
มีครอบครัวเลยง่ายมานี่
ที่บ้านนุ้ยมีโฮมสเตย์ก่อ
เออ
มีเนาะ
มันพร้อมเด้อ
อ๋อครับ <laughs> นะ ไปอย่างไงพอละข้างๆวัดแป๊บนึง
ขอดูข้างๆวัดหน่อยนะคะ
ไอ้ข้างวัดอันนี้เป็นวิหารเนาะ อันนี้สำหรับการประเรียนนะเขาเรียกว่าอันนี้วิหารไหม วิหารเหมือนกันมั้งเนาะ หลังใหม่กับหลังเก่า
หลังใหม่หลังเก่า
นี่ก็หลังวัดพี่น้องดู คือบ้านแม่กำปองเลยพูดง่ายๆบ้านเกือบทุกหลังคา จะมีน้ำไหลผ่านครับ เนี่ยมีน้ำตกมีน้ำอย่างเงี้ย <laughs> ก็อันซีนร่มเย็น ก็ที่นี่ขึ้นชื่อของ ชากับกาแฟนะครับกาแฟ เขาก็ปลูกกันเกือบทุกบ้าน ผมถามเมื่อวานเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูที่นี่ไม่ใช่เป็นป่านะครับมันคือเป็นสวนของชาวบ้านนะครับแต่ว่าชาวบ้านเขามีมติกันคือห้ามตัดไม้อะแต่ว่าข้างล่างคือปลูกกาแฟหมดนะครับเนี่ย คือเป็นสวนของชาวบ้านนะครับที่นี่ผมถามไกด์เมื่อวาน ก็คือที่นี่ดี
นักท่องเที่ยวลงไปถ่ายรูปข้างล่างด้วย
มัน เป็นบ้านคนที่ติดกับอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเป็นป่าสงวนอะไรนะเป็นบ้านนะครับบอกเป็นบ้านอยู่แต่ว่า
เป็นที่ของ
แต่ชาวบ้านอนุรักษ์อ่ะ
มีเจ้าของทุกคนใช่ไหมคะ
แต่เขาปลูกเมี่ยงปลูกกาแฟปลูกชากัน
อืม อ๋อก็เลยมาทำเป็นโฮมสเตย์กันเป็นที่
แล้วก็มีคนมาเที่ยวก็เห็น มันน่าอยู่น่าใส่เขาก็เลยคนอย่างเราก็อยากมาพักอ่ะใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
พอมาพักมันก็
เออนอนฟังเสียงน้ำตกทั้งคืนเลย
<laughs> ไม่เชื่อเธอหรอก
จ้า
เห็นเธอหลับ
หลับอยู่แต่ว่าถ้า
แต่ไม่ได้ยินด้วย
ได้ยิน
ได้ยินอะไร
ตอนหลับสนิทอะมันไม่ได้ยินเวลาสะดุ้งตื่นขึ้นมา
ไม่ได้ยินหรอกเห็นน้องเชื่อเลยว่าน้องไม่ได้ยินเสียงน้ำตก
เออ
มีแต่เสียง
ได้ยินเสียงเธอไง
อย่างเงี้ย
ได้ยินเสียงเธอไง นี่นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายเซลฟี่กัน ลงเขา
ที่อุ่นคำโว้เลยครับ
สวยมากเลย
เมื่อวานโอ้ยเดี๋ยวซูมให้ดูหน่อย นี่เมื่อวานเราไปอยู่ข้างล่างหมู่บ้านเราก็ว่าข้างหน้าหมู่บ้านข้างล่างอะสวยแล้วนะ เราว่าข้างล่างหมู่บ้านเราสวยแล้วแต่พอเราก็ซูมขึ้นมา
ขึ้นมาตอนกลางคืน ตอนกลางคืนสวยมากค่ะ
สวยสวยกว่านี้อีกเยอะ ช่วงนี้มันอาจจะไม่ใช่ช่วงที่ไฮนะครับนักท่องเที่ยวอาจจะน้อยหน่อย แต่ว่า อะไรอะ มันก็เดินสบายเที่ยวสบายเลย
ค่ะแล้วก็ที่พักที่อะไรก็สะดวกสบาย
คำว่าบ้านแม่กำปองนี่มันมี3หมู่บ้านแล้วนะ ใช่ไหม
อืม
อันนี้เป็นแม่กำปองในเห็นแล้วเมื่อกี้นี่
กลางใน ดูฟัง
มีแม่กำปองนอกกำปองใน
โอ้มีมันย่างขายด้วยอุ๊ยน่าทานอ่ะ มันญี่ปุ่นนี่เดี๋ยวมาชิมไหม นี่
โอ้
อันขายจะได้เท่านี้
อันนี้หัว30นี่หัวซาวเจ้า
อ๋อขายเป็นหัว
มันแก้วอย่างนะมันแก้วอย่างไรไอ้
มันญี่ปุ่น
มันแก้วญี่ปุ่นเจ้า
อ๋อมันแก้วญี่ปุ่น
เจ้า
อืม
มันแต่ก่อนมันเปิดร้านลาบเลยครับร้านนี้
มีกะ
อ๋อ
อยู่ตอนนี้ก็มีอยู่นะเจ้า
มีแต่เจ้าของมันมาอยู่เจ้า
อ๋อวันตอนนี้เราของไม่อยู่
มีข้าวหลามด้วยนะข้าวหลามมีมันเผา
นี่
ไม่มีข้าวหลาม
น่ากำลังย่างนี่ นี่น่าจะกินได้แล้ว
อันนี้สุกแล้ว
วันละ30เธอจะกินก็เอาดิเอาไหม ตำบลนี้มีตียางเงียวก็ครับ
มีอ่ะขึ้นบนนี่ขึ้นไปบนวันร้านกาแฟผมต้องสมไม้อีกจุดชมวิวอยู่ตำบล
ไปกิน ถ้าข้างบนนั้นเดินได้ไหมหรือว่าขี่รถจะดีกว่า
มันแนะนำให้ขึ้นรถไปคนละ20 บาท
อ๋อมันสูง
ขากลับเดินลงมาจะดีกว่า
อ๋อ
มันสูง
เพราะทางมันชัน
ครับครับ
อันนี้หัว30นี่หัวซาวเจ้า
เดี๋ยวเรามาลงมาซื้อมันเนาะ
อ่าอ่า
เดี๋ยวขอเดินดูก่อน อยากกินอยู่ค่ะมันญี่ปุ่นมันจะหวาน
เขาจะเดินขึ้นไปเหรอเขาบอก
ไม่ก็เดินดูอยู่ค่ะนะ
นี่ แล้วดูทำไมน้ำทำท่าอุดมสมบูรณ์ข้างบ้านนี้ก็มีน้ำอยู่แล้วนะเดี๋ยวไปหนึ่ง คือแต่ละหลังนี่คือ น้ำมีกี่สายเนี่ย เห็นไหมนี่อีกสายหนึ่ง นี่ก็สายน้ำหนึ่ง ดีเนาะ
คืออยากเห็นตรงที่เขารีวิวอีกที่หนึ่งที่เป็นโฮมสเตย์แล้วก็ข้างหลังมันมีอ่างให้แช่อ่ะใช่ใช่ใช่
แบบ จากุชี่เหรอ
มันอยู่ตรงนั้น
เธอจะกล้าอาบเหรอ
<laughs> โอ้ยแน่
มันหนาว
เดี๋ยวมารอบหน้าค่ะมารอบหน้า อยากได้ตรงนั้นแหละ
ก็เขาก็จะมีบ้านพักนะเป็นโฮมสเตย์เยอะ
เคยกินนะ
เนี่ยก็มีน้ำผ่าน น้ำใสใสอ่ะ
แต่เขาบอกว่าถ้าร้านกาแฟร้านนั้นน่ะต้องนั่งรถนะลุงเด่น
ลุงเด่นนี่หลงเสน่ห์นะ นี่ก็เป็นโฮมสเตย์ครับ
อืม
ใครอยากแบบ ปลดปล่อยใครอยากแบบมาอยู่เราไม่ต้องคิดว่า อยู่ที่อื่นร้อนนะ คิดว่ามาที่นี่มันไม่เหมาะสมที่จะมาเที่ยวแล้วที่จริงที่นี่ไม่ร้อนครับเย็นทั้งปี เนี่ยโอ้ถ้าเรามีบ้านอย่างนี้สักหลังเนาะ นอนฟังเสียงน้ำเนี่ย
อยากได้อยู่นะ <laughs> แต่ อยากมีแบบเนี้ย
ผมว่าพี่ว่าจะ ถ้ามีบ้านอย่างนี้ก็อาจจะอายุไม่ยืนนะสำหรับพี่นะ
อะไรกินแล้วนอนอย่างนี้เหรอ
ถ้าพี่มีบ้านอย่างนี้พี่ก็อาจจะอายุไม่ค่อยยืน
ทำไม
ที่จริงบรรยากาศมันเหมาะกับการอะไรนะ
กันอย่างนี้เหรอ ทั้งวันทั้งคืน
<laughs> มันเหมาะกับการดื่ม
ทั้งวันทั้งคืนเลย
เสียงน้ำตกเสียงอะไรอย่างนี้ก็คงจะ ไม่ได้ทำอะไรอ่ะพี่เปิดอย่างเดียวอ่ะปักปัก
<laughs>
เดี๋ยวก็ปักเดี๋ยวก็ปัก
อิจฉาเลยเนี่ยอยู่กับท่ามกลางธรรมชาติแบบ
แล้วก็นี่ลองถอดแมสดูอากาศแบบสดชื่นช่วงนี้ก็ไม่มีนักท่องเที่ยว ที่เราอยู่เราก็ยิ่งไม่ได้นอนโรงแรมเรานอน camper van เนาะ
อ่า
ไป เดี๋ยวเธอจะไปอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวเจ้านั้นเขาด้วยนะ ที่เราไปนอนเมื่อคืนน่ะ
อ๋อเมื่อเช้าเอ้ยที่เราไปทำกับข้าว
ก๋วยเตี๋ยวสุดฝีมืออ่ะ
ค่ะ อุ้ยลุงเด่นเธอเดินไหวไหม
ทำไม
จะพาเดินไปกินกาแฟร้านนั้นน่ะ อุ้ยล็อกรถหรือยัง
ตกแล้ว โอ้บ้านหลังนี้ยิ่งเก่าสวยอ่ะนี่
รถมารถมาแอบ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 
ถ้าเราจะขึ้นรถนี้ก็ได้20 บาทอ่ะ
อื
ทางเต็มเลย
ม ทุกคนขี่รถนะไปชิมกาแฟร้านข้างบนแน่นอนเลย
หลบก่อนหลบก่อนรถมา
แอ
โอ้
อื
ย
อ โอ้โห รถตู้เราจะไหวไหมล่ะ
ไหว แต่มันจังหวะเขาเปลี่ยนเกียร์ไม่ทันเมื่อกี้
อ่ะไป
ไป
อืม น้ำหินห้วยที่พักโอ้ยที่พักเยอะ อู้ข้างบนยิ่งสวย นี่ นู่นค่ะข้างบน ระเบียงอะไรนะระเบียงวิว เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ
ร้านกาแฟที่ว่านั่นเหรอ
ใช่ค่ะ
<laughs> ที่ไม่เดินแล้วนะ
นี่
ไม่เดินแล้วนะไกลขนาดนั้น
สูงมาก เขาบอกว่าจะเห็นวิวหมดเลย เห็นวิวแม่กำปองทั้งหมดเลย แล้วเราจะไปตรงไหนดีคะลุงเด่นเราจะไปกินข้าวตรงไหนดี
ก็
พาน้องฝ้ายไปหาชิมกาแฟสักร้าน
นี่ไงก๋วยเตี๋ยวก็มีร้านเนี่ย
เออเราหรือว่าชิมร้านนี้ก็ได้
เงินกาแฟอาหารเครื่องดื่มมีหมดอ่ะ นั่นไง
อืมเข้าไปเลยค่ะ เข้าไปเลยนะ น่าร้านกาแฟ วัดอุณหภูมิ
ก็บรรยากาศดูดีดีน้องฝ้ายจะกินกาแฟก็ได้นะแล้วก็ มีก๋วยเตี๋ยว นะครับ แต่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่นี่บรรยากาศดีดีเสียงอะไรเนี่ยเสียงน้ำอีกแล้วเหรอ เสียงน้ำอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้น้ำผ่านตรงนี้เลยนะ โอ้บรรยากาศดีมากครับนะร้านก๋วยเตี๋ยวร้านกาแฟ บรรยากาศดีครับสำหรับคนต้องการมาแบบต้องการออกซิเจนให้ร่างกาย มาเที่ยวไม่ผิดหวังแน่นอนครับ กินอเมริกาโน่ ไม่หวาน
ไม่หวาน ดีไหมเอา <laughs> เอานี่ลุงเด่นไม่หลับไม่นอนอ่ะ ชิมก่อนนะคะชิมกาแฟแม่กำปองก่อน
เสียงแบบธรรมชาติดีมากเลยเนาะเสียงแบบ จะนั่งแถวๆนี้เดินเล่นก่อน
เดินเดินไปเรื่อยๆก่อนไหมคะเดี๋ยว อ่า เดี๋ยวลุงเด่นหิวข้าวแล้วมั้ง
ยัง กินขนมปังในรถไปกับชาร้อนไปละ
ขออนุญาตถอดแมสก่อนนะคะไม่เป็นไรเนาะนักท่องเที่ยวไม่เลย
เสียงน้ำตลอดทางเลยเนาะ เขาก็ทำบ้านที่ดีเขาก็ทำบ้านที่มันติดกับน้ำทุกหลังเลยอะ
ว้าวสุดยอด
ฮะ กาแฟแม่กำปองนะ <coughs> เป็นยังไง กาแฟก็กาแฟแล้วมันจะมี
ไม่
สุดยอดกว่ากันได้ยังไง
กาแฟมันมีรสชาติที่ต่างกันอยู่นะลุงเด่น
มันจะไม่เดินแล้วเดินขึ้นบนนั่นเหรอหรือว่าเดินโอ้ยมีตลาดด้วยนะเห็นไหมเนี่ยมีตลาดเล็กๆมีร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆนี่มันก็มีความคลาสสิกเนาะ
ชอบบ้านหลังนั้นมากเลยอ่ะ
ติดเขาเลยเนาะ ไปเราก็เดินเล่นไปเรื่อยๆเผื่อไปหาอะไรกินไหวอยู่แต่
<laughs> ลุงเด่นไม่ไหว คนแก่ คนแก่ไม่มีแรงเดิน
ไหวแต่ว่ามันเป็น
มันเป็นอะไร
แดดมันก็ร้อนแล้ว
<laughs> เออ นี่ที่จริงอ่ะเราต้องมา2 วัน 3 วันนู่นน่ะ
เนาะ
ค่อยๆเที่ยวเดินเที่ยวใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้สัก 2วัน 3วัน
จริงๆมันมีไกด์อยู่คนหนึ่งนะมันมีน้องคนเมื่อวานที่เขาเป็นไกด์ที่เขาบอกเขาเป็นไกด์นำเที่ยวในหมู่บ้านนั่นแหละ คือผมว่าไอ ให้น้องเขาพาเที่ยวได้นะเขาบอกจะชอบเดินป่าแบบธรรมชาติหรือว่าเดินป่าจริงๆเลยก็มีเขาบอกแต่ที่เห็นเนี่ยคือมันเป็นส่วนของชาวบ้าน แต่
ค่ะ
ชาวบ้านเขาก็อนุรักษ์ไว้ดีอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวชวนครอบครัวเรามาแบบพักผ่อนกัน
ก็ ร่มรื่น เอาบ้านหลังเมื่อวานนะ
หลังไหนก็ได้ค่ะ
หลังที่ติดน้ำข้างล่างนะ
ข้างบนก็ดีเนี่ยข้างบนก็ใหญ่โต มีติดน้ำเหมือนกัน
เฮ้ย
เห็นเราแบบ นานๆมาอยู่นี้ทีก็ มีความสุขไปอีกแบบนึง
เนี่ยดูสวนชาวบ้านครับมันก็แบบ อยู่ในป่าใหญ่อะโฮมสเตย์ก็มีเยอะแยะมากมายใครอยากมาก็ search เอานะครับว่า
ใครที่ทำงานเหนื่อยล้ามีวันหยุดพักผ่อนเยอะๆก็มาเที่ยวแม่กำปองดูนะคะ
หลังไหนเป็นหลังไหน ขณะช่วงเดือนกุมภานะครับกลางๆเดือนกุมภาเนี่ยก็ยังหนาวนะ
ค่ะ
ก็ยังหนาว
เมื่อกี้ถามคุณตาที่อยู่ตรงวัดเขาบอกว่าหนาวทั้งปีแต่อาจจะอบอุ่นกว่านี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้ามาหน้าหนาวช่วงไฮนี่ก็คือสุดๆแล้วเนาะ
หนาวสุดๆโอ้นี่มาไกลเนี่ยมาตั้งแต่นะคะ
ไป
เรากำลังจะเดินทาง
ครับ ก็จะมารอกินร้านอาหารที่เขายังไม่เปิดวันนี้นี่แต่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ก็
คุ้มเนาะมาสัก3 คืนก็โอเคนะสองคืน
สองคืน
คืนเดียวดูรถให้หน่อย
ว่างค่ะ ไม่ข้างหน้า คืนเดียวก็น่าจะสั้นไปเดินไม่ ไปเลยค่ะลุงเด่นเขาจอดให้เราไป นี่ขาลงแล้วค่ะ
ลงอาจจะชันนิดนึงนะครับ ขาขึ้นรถเราขึ้นมาใช่รถเราหรือเปล่าเนี่ย
โอ้นี่ชันมากเลยค่ะ
ต้องใส่เกียร์หนึ่งครับ
ใครอยากไปเที่ยวน้ำตกหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
เขามีรถบริการนะครับ
รถบริการค่ะ
20 บาท
เหมือนกับว่าอะไรใจแอนใจแอนสักอย่างนี่แหละเมื่อกี้ฟัง
กิวฟิน
กิวฟินกับ
แล้วก็น้ำตก
น้ำตก
แล้วก็มีอะไรทุกอย่างข้างบนนั่นนะ
โอ้ข้างล่างนี่สวยเมื่อคืนเราเจอตรงนี้แหละค่ะมีร้านอาหารมีเที่ยว
บุฟเฟ่มี
มีหมูกระทะมีอะไรเยอะแยะเลยเป็นร้านแบบนั่งชิวๆมีของฝาก สวยค่ะนี่
เกือบไม่ขึ้นมาเกือบอยู่แต่ข้างล่าง
ค่ะ
แค่เราเห็นแค่หน้าหมู่บ้านเราก็ <laughs> เราเห็นแค่หน้าหมู่บ้านเราก็ว่าสวยเราจะไม่ขึ้นมาแล้ว
เราไม่ได้แวะ ซื้อของฝากไปฝาก ญาติญาติเราเลยเนาะ
อ๋อทางนี้เป็นของฝาก
ของฝากแม่กำปองอู้นี่มีไส้อั่วด้วยลุงเด่นมีแถวนี้มีที่ ให้กินเยอะเลยเนี่ย นี่ค่ะอู้
ร้านนี้ข้างล่างนี้สวยนี่มัน
โซนนี้สวยมากเลยค่ะลุงเด่น มีอาหารญี่ปุ่น
นี่ก็น่ามาเที่ยวเนาะ
นี่เมื่อคืนร้านเนี้ย เป็นจุดแลนด์มาร์กเลยเนี่ย
นี่เธอจะเดินชวนกันเดินลงมาไกลนะเนี่ย
<laughs>
ขับรถดูเหมือนไม่ไกลแต่ว่าเดิน
ค่ะ
เดินมาคงจะไกลอยู่ก๋วยเตี๋ยว
โอ้มีร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณด้วย นี่
ตัวแต่ไม่แม่ง ไข่ปาล์ม
นี่ก็เป็นอาหารแบบบ้านๆทางเหนือไข่ป่ามเออ มี
ไก่ย่างใบตอง
ร้าน ร้านขายของชำ
ร้านชูหวยแบบ
นะ
ดั้งเดิมเนาะ
ค่ะหาดูยากนะแบบนี้เนาะต้องมีแบบ เมื่อ30 ปีย้อนหลังแบบสไตล์เนี้ยนะ <laughs> ลุงเด่นทันอยู่ใช่ไหม
ทันอยู่ทันอยู่ ทันอยู่ทันอยู่
อืม โอเคค่ะค่ะ
รถเซเว่นก็มี รถเซเว่นรถเซเว่น
ลุงเด่นเป็นยังไงประทับใจไหม
ครับ โอเคมาครั้งแรกไม่ผิดหวังครับไม่
ค่ะ
รู้สึกพลาดอีกต่างหากที่ หลายๆปีที่ผ่านมาไม่ได้มารู้สึกพลาด รู้สึกประทับใจครับรู้สึกโอเคมาก
อืม
ก็เราก็จะเดินทางกันต่อไปแบบไม่มี plan ครับ
ค่ะไป
ไปเรื่อยๆ
เรื่อย
ข้ามไหนนอนนั่นแต่หาที่จอดนอนสวยๆครับ
ๆค่ะ
นะ
ก็เส้นทางที่ลุงเด่นมาเชียงใหม่ประจำอยู่แล้วก็ลุงเด่นก็พาย่ามาพักผ่อน แวะมาพักผ่อน
เดี๋ยวรอบหน้าพาย่ามาหาหมอที่เชียงใหม่ก็อาจจะ
ค่ะ
พามานอนสักคืนนึง
มาดูธรรมชาติ
มานอนที่วัดนี่แหละ
<laughs> เปลี่ยนสถานที่ก็ได้ โอเคค่ะเดินทางกันแล้วนะคะเพราะว่า
โอเค ดูเป็นป่าใหญ่ใหญ่
ดอยชันมากเลย ก็คลิปแม่กำปองวันนี้ก็ น่าจะจบแล้วนะลุงเด่นนะ
ครับ
ค่ะ
ประทับใจ
ประทับใจมากค่ะ
เห็นทั้งตอนเย็นแล้วก็เห็นทั้งตอนเช้านะครับ
การเดิน
ม่วน
ค่ะการเดินทางของเราของแม่กำปองวันนี้ก็ ขอเดิน
สิ้นสุดลงเท่านี้นะ
สิค่ะสิ้นสุดแล้วแล้วก็เราจะไปเที่ยวต่อไปเรื่อย
ครับ เดี๋ยวจะไปที่อำเภอสันกำแพงแล้วก็ ไหนต่อสันกำแพงก็ไม่รู้ไปกันเรื่อยๆ
ๆค่ะไปเรื่อยๆคือตอนนี้ยังไม่มีแผน
ไปอำเภอจอมทอง
ค่ะ
ไปออกทางดอยเต่า ถ้าว่าไม่ผิดแผนนะ แล้วก็ออกแม่ฮ่องสอนแล้วก็ย้อนกลับมาที่อำเภอแม่ริม
ค่ะ
ออกฝางออกเชียงดาวออกอะไรไปก็ว่ากันไป
ค่ะค่ะคลิปนี้น้องฝ้ายกับลุงเด่นขอตัวไปแล้วนะคะก็
ครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ม่วน
ม่วนม่วนขนาดเลยเจ้าขอบคุณแม่กำปองนะคะความตั้งใจของเรามาถึงแล้วนะลุงเด่นเนาะ
ใช่น้องพายยังติดใจบอกจะมาอีกรอบอยู่เลย
ค่ะจะพาสาวๆมาค่ะ จะพาสาวๆมาเที่ยวอีกสักครั้งหนึ่ง
ได้บรรยากาศดี
ค่ะ
บรรยากาศเย็นๆสบายๆ
ค่ะขอตัวลาพี่ป้าน้าอาไปแล้วนะคะ
ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับครัวบ้านทุ่ง
ไม่ใช่
กับลุง Family
<laughs> ครัว ครัวลุงเด่น Family ค่ะ
อ๋อไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น Family
<laughs> เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆแล้ว
ไป
ค่ะอุ้ยเดินทางกันเลยนะคะ